สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมเดินป่าเล็กๆนะครับ ก็จะไปเที่ยวกันที่ถ้ำธารลอดน้อย และก็ถ้ำธารลอดใหญ่ครับ นอกจากเราจะมาทำกิจกรรมกางเต็นท์แล้วนะครับ ก็มีกิจกรรมให้เราเดินป่าเล่นกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับกี่คนครับ
ครับสวัสดีครับ สามคนครับ พ่อแม่ลูก
ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งใช่ครับ
ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่ง
อ้าวเข้าฟรีเหรอคะ
ยังเด็กอยู่ถ้ายังไม่จบปตรีอ่ะ
อ๋อวันนี้เข้าฟรีเหรอ
อ๋อ
เขาดีครับ
คะ อ้าวขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ค่าเข้าใช้บริการอุทยานฟรีนะครับ เนื่องจากเป็นวันเด็กนะครับ วันเสาร์ที่ 11 มกราคม ปี 2568 ครับ
เอาทั้งกระเป๋าเลยได้ไหมอะ ไม่ได้นับใช่ไหมว่ามีเท่าไหร่
กางเต็นท์ด้านล่างค่ะ
ค่ะ ค่าบริการคิดยังไง
อ๋อเดี๋ยวต้องไปติดต่อที่ทำการอุทยานนะคะ
อ๋อ ฝั่งกันนู้นใช่ไหมคะ อ๋อ โอเค สแตมป์
สำหรับที่อุทยานนี้ก็จะมีบริการห้องพักด้วยนะครับ ก็จะมีหลายราคาครับ 1,200 บาท 1,300 บาท แล้วก็ 2,000 บาท ก็แล้วแต่ขนาดของบ้านพักนะครับ
ค่ะ มีน้ำหน่อยก็โอเค ขอบคุณค่ะ วันนี้วันเด็กเลย เซ็นให้ที่หน้ารถเลยนะคะเนี่ย <laughs>
เซ็นเล่มพาสปอร์ตผมด้วยครับ เอ๊ะ อันนี้ป่ะ อันนี้แล้วนะ
อ๋อ
อันนี้เป็นรูป
หง
หงส์ หงเหิน สวยครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ฟอนอยู่ในถุงดำ
ชื่อจริงนามสกุลจริงนะผมชื่อโตมอน
อ๋อ
นามสกุลแสงผาสระแอเป็นคอหง สอเสือเป็นปีกคออาว
อ๋อ
วอแหวนเป็นปีก
สวยครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ไปติดต่อกางเต็นท์ข้างล่างไปที่ทำการ
ครับ ขอบคุณมากครับ ไป
ตรงนู้น
ไป
เดิน
สำหรับค่าบริการกางเต็นท์นะครับ ก็คนละ 30 บาทต่อคืนนะครับ
สองคนหนึ่งคืน
สามคนค่ะ ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่ง
ผู้ใหญ่สองเด็กกี่ขวบ
เด็ก11ขวบค่ะ
สามคนหนึ่งคืนนะคะ
วันนี้วันที่ 11
50 บาท
90
ขอบคุณค่ะขับรถลงไป300 เมตรก็ถึง
ขอบคุณค่ะ
ลงไป
อีก300 เมตร ไปกลาง อายุพร้อม ไม่รู้
อ๋อไม่รู้
นู่นดูน้องเขาสนุกนู่น
เออเขาเดินป่ากันนะ
45 กิโลไปกลับ90 กิโล โอ้ลุยน้ำไปหน่อย
แคมป์
แคมป์ แคมป์ไซต์เอ เดินแถวนี้ได้ปะ เออ แต่ว่าจะไปหยุมตรงไหน เออ แต่คืออากาศดีมาก
ตอนนี้เรามาถึงลานกางเต็นท์แล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลานิดหน่อยครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีคนมากางเต็นท์นะครับ สถานที่ก็โล่งๆนะครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ เราก็ต้องใช้เวลาในการเลือกหาที่กางเต็นท์กันหน่อยครับ เพราะว่า สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือกิ่งไม้ที่จะร่วงลงมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือใต้ร่มไม้ร่มๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีรังมด
กิ่งไม้ข้างบนมันแห้ง
ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องเลือกกันให้ดีๆนะครับ ตอนนี้ก็ต้องใช้เวลาในการเลือกหากันหน่อยนะครับ
ป่ะ ลำธารเหรอ ขอดู
จุด ที่ใกล้ลำธารนะครับ ตรงด้านหน้านี่นะครับ ผมก็เดินไปดูนะครับ ก็มีลำธารที่ไม่ใหญ่มากนะครับ มีน้ำ ที่กลัวก็คือพวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ก็ไม่เอาดีกว่านะครับ ก็ เลื่อนมาอีกที่หนึ่งนะครับ ดูตรงใกล้ๆที่จอดรถนะครับ ตรงจุดนี้ก็น่า จะเหมาะสมที่สุดนะครับ กิ่งไม้ก็สดๆนะครับ ไม่มีกิ่งไม้แห้งข้างบนครับ แต่ว่าก็ขอ
ไม่ออกไม่ออก
เดินเลือกอีกฝั่งหนึ่งดีกว่านะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มีลานกางเต็นท์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
โอ้ตรงนี้ต้นไม้ใหญ่อะ
ในส่วนนี้ก็เป็นลานโล่งๆเลยนะครับ แต่ว่ามันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ละ2ต้นนี้นะครับ 2-3 ต้น
กลัว ลมแรงกลัวลมแรง
ผมก็คิดว่า กลับไปที่เดิมดีกว่าครับ การหาพื้นที่กางเต็นท์นี่ก็ค่อนข้างต้องใช้ ความละเอียดรอบคอบนะครับ ดูพื้นด้วยนะครับว่าพื้นเรียบไหม นะครับ แล้วมี
ใช่
ความลาดเอียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าพื้นลาดเอียงมากๆนี่เราก็จะนอนลำบากเช่นเดียวกันนะครับ ก็ดูก่อนที่จะปักสมอนะครับ ก็ต้องดูให้แน่ใจ แล้วก็ บริเวณนี้ก็ใกล้ห้องน้ำด้วยนะครับ ก็เดินดูแล้วเดินดูอีกนะครับ เพราะว่า มีให้เลือกหลายพื้นที่นะครับ
แล้วแต่ท่านผู้บริหารเลยค่ะ
เนื่องจากว่าคนยังมากางเต็นท์ไม่มากครับ สรุปว่า ตรงบริเวณ ใกล้ๆที่จอดรถนี่แหละ นะครับ ง่ายและสะดวกดี นะครับ เอาเป็นว่าเราจะลงสมอกันที่นี่ครับ เอาละครับ หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไป เดินป่ากันนะครับ ก็จะไปเดินเที่ยวถ้ำธารลอดน้อยธารลอดใหญ่ครับ ก็จะใช้เวลาเดินป่ากันเล็กน้อยนะครับ ก่อนไปก็ขอดื่มกาแฟเพิ่มพลังกันก่อนนะครับ
ไอ้เก้าอี้แบบที่เรา
อันนี้นั่งสบายกว่าโคแมนคือ
แต่มันต้องดูว่าเก็
เก้าอี้สลับนอน แต่นี่เก็บน่าจะเก็บกัน
บแล้วมัน เก็บกันอย่างนี้ ฉันกินนี่ใช่ไหม
ไม่พนมมือก่อน
อาจารย์เบียร์ไม่ได้สอนไว้นะ กินกาแฟต้องกดพนมมือ เอาแล้วก็จะปรับ <laughs> เนี่ยจอยพี่อยู่แล้วก็ปรับ ก็มือพ่อจับตรงนี้มันร้อนไง
แล้วทำไมไม่ให้สาธุด้วย ให้พนมเอาพ่อบอกว่าต้องทำยังไง
ร้อน
พ่อบอกว่าต้องทำยังไงแม่ก็เลยบอกว่าหลอกพ่อว่าให้พนมมือ
แต่ แต่กาแฟใช้ได้เลย
อ๋อกิน
อร่อยมาก
ไม่ชอบกินกาแฟ
ก็ไอ อะไรนะอเมริกาโน่ร้อนใช่ไหม เป็นยังไง เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ถ้ำธารลอดเล็กธารลอดใหญ่ แล้วก็จะไปน้ำตก ดูซิว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่
ตกแล้วตกตาดำ
ไม่ใช่น้ำตกอะไร ไม่ได้ศึกษามาด้วยคือน้ำตกอะไร ที่นี่อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์นะจังหวัดกาญจนบุรี
กาแฟเป็นไง
กาแฟนี่ใช้ได้เลยอะไออเมริกาโน่หวานน้อยเอ้ยไม่หวาน <laughs> อเมริกาโน่ไม่หวาน
ยังไม่หวานสองแก้ว
อร่อยเลย เรากลับมาก็กินอีกคืนนี้จะได้ไม่ต้องนอน
ก็เห็นหลับ
ไปเดี๋ยวเราไปกัน เรากำลังเข้าถ้ำแล้ว เค้กนำหน้าไปเลย
ชอบเป็นคนกลาง
จะอยู่คนกลางนะ เดี๋ยว
โอเคพอ สามสอง น่ากลัว
เข้าถ้ำเข้าถ้ำ เข้าถ้ำ โอ้ย มา มุดกันนะ
ระวัง เค้กก้ม
โอ้ต้องมุดไป
เยอะๆ
ไกลเนี่ย เอากล้องพ่อ
พอทานไปเลย อ่ะก้มก้มอย่าเพิ่งลุกนะอย่าลุกปุ๊บปั๊บอ่ะไป
ถ้ำเข้าถ้ำ
ออกไปโน่นได้แล้ว
ยังไง อ่านว่าไง ฮะ ตัวอะไร อ๋อในนี้มีกบด้วยเหรอหากบไม่เจอดีกว่า
พ่อเป็นคนพาพาไปฟังพ่ออยู่พ่อรอแม่อย่างนี้
โอ้โห ระวังตะแกรงชำรุดด้วยนะ เนี่ยตรงนี้มันชำรุด เดี๋ยวจะพลุบลงไปบาดเจ็บ อันนี้ก็จะเป็น อ๋อมีลำธารลอดเป็นในถ้ำ ก็เลยเรียกว่าถ้ำธารลอด โหเหมือนในหนัง เดินมาเลย ไม่ใช่เดินมาเลยเดินตะแกรงเลยถ้ามันไม่ชำรุดก็เดินได้ ตัวเราไม่หนักขนาดนั้นหรอกถ้าแม่ก็จะไอ้นี่หน่อย โว้ว นี่คือบรรยากาศถ้ำธารลอด เป็นถ้ำที่ใหญ่มาก ไม่เคยเข้าถ้ำใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะ โอ้ ค้างคาว ค้างคาวหรือค้างคก โหนี่หินอะไรเนี่ย หินอะไรใหญ่มาก อ๋อ
ทางเดินก็จะเป็นแบบ เดินไปกับพ่อ มันเป็นบันไดเลย
หนูนึกว่า
แม่บอกแล้วถ้าเรามาใช้ชีวิตเราจะรู้ว่าการแก้ปัญหาไม่ได้มีทางเดียว ทางที่เราเดินไปเราสามารถเดินได้หลายทาง ขึ้นอยู่ว่าเราเลือกและถนัดแบบไหน
แปลว่าหนูปีนต้นไม้ได้ใช่ไหม
เอาได้สิถ้าหนูจะปีนนะ ปีนได้ปะล่ะปกปักรักษาผืนป่าของเรา ต้นใหญ่มาก
ถ้าเราจะเดินไปถ้ำธารลอดใหญ่นี่2.5 กิโลเลย
2 กิโล 400 เมตร
ก็2 กิโลครึ่ง
แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าจากตรงนู้นน่ะมาถึงถ้ำธารลอดใหญ่อ่ะ 2.5 นี่เราเพิ่งเดินมาได้100 เมตรเองเหรอ
ใช่ ไป
100 เมตร
ก็เราอยากกลับตอนไหนก็กลับเดินไป
ใช่แต่ว่าดูเค้กค่ะมาดูซิหน้า100 เมตรเป็นไงเดินมาแค่500 เมตร
มันเดินมุดถ้ำมานะ ไป
แล้วค่อยๆเดินไป
ตอนนี้เพิ่งจะเที่ยงครึ่ง มีเวลา
พ่อต้องรอหนูด้วยนะ
จ้า พอรอลูก อันนี้เส้นทางก็ค่อนข้างธรรมชาติ
แล้วพ่อรอตรงไหนเนี่ย
ธรรมชาติมากๆ
โอ้ยเดี๋ยว
ถ้าหิวน้ำก็กินน้ำได้นะเนี่ย
อิ่มใช่ใช่เข้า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  เข้าเท้า
ตอนนี้ตอนเที่ยงครึ่งแต่ว่าเดินมัน อากาศมันเย็นสบายมากเลย เหมือนอยู่ในห้องแอร์เย็น ตอนนี้เราเดินกันอยู่3 คนพ่อแม่ลูก
หนูเริ่มไม่มีสติแล้ว
เริ่มไม่มีสติแล้ว
นี่เพิ่งเริ่มต้น คุณจะไม่มีสติอะไรก่อน
หนูเริ่มไม่มีสติแล้ว นะ
นะขาแต้ม
เดี๋ยวเราจะ ข้ามสะพานไป เฮ้ยนี่มีต้นมะฝ่อด้วยอะ มะฝ่อนะไม่ใช่มะไฟ
คืออะไร
นี่ต้นมะฝ่อ
มะฝ่อคืออะไร
นี่ ต้นมะฝ่อ
ได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไป
ไปเดี๋ยวเราเดินไปนี่กันดีกว่า ข้ามสะพาน เหล็ก ดีดี แต่ว่า เนี่ยเป็นลำธารน้อยๆ ทำไมไม่มีใครเดินเลย
ได้หนูก็ปีนเลย ไม่ต้องกังวล แต่ล่วงลงมาก็ต้องรับผลในการทำเลย เดี๋ยวเราจะล่วงลงมาเราต้อง เริ่มฝึกก่อนแล้วก็พยายามมอง
อู้ เดินป่าของจริง ไม่เคยมา
ช้ามีของแล้ว
มันไม่มีนักท่องเที่ยวเดินสวนมาเลยแม้แต่คนเดียว คือเราเดินกันอยู่3คนพ่อแม่ลูกนะ
เริ่มดู
3คนเท่าแม่ลูกจริงๆ ก็ถ้าไม่ถึงน้ำตกก็ไม่เป็นไรนะ ดูแล้วมัน เปล่าเปลี่ยววังเวงเหลือเกิน
ที่นั่งมัน
แต่อย่าไปนั่งนะขอนไม้อย่างเงี้ย มันจะมีตัวเห็บ ป่า คือบางคนน่ะ พอเหนื่อยปุ๊บจะเข้าหาขอนไม้แล้วก็นั่งแล้วปรากฏว่าเห็บป่าเนี่ย มันก็จะเกาะตัวเกาะอะไรมามันเป็นตัวเล็กๆแล้วมันก็จะเกาะเสื้อเกาะอะไร
เกาะเสื้อเกาะผ้าตุ้งเฉงตุ้งเฉง
แล้วมันกัดแล้วมันคันมากแล้วมันมีพิษอ่ะ คือมันมีเชื้อ
เขา ไหน
เขาเอง แต่ เจ้าหน้าที่ ที่เมื่อเช้าคุยกันอ่ะเขาบอกเลยเขาบอกว่าเนี่ยไปเดินป่าอย่างนั้นอ่ะคือตัวเขาเองอ่ะ เคยแบบ เข้าไปในบ้านใช่ไหมคือพอเดินป่าเสร็จแล้วชุดเข้าบ้านเนี่ย คือเห็บหมัดก็ไปเกาะกัดเมียกัดลูก เขาบอกโดนเมียด่าเลย <laughs> เขาบอกอันนี้ถ้าเดินป่าเขาก็จะ เอาเสื้อผ้าไว้นอกบ้านเลย ตากแดดแล้วก็ซัก ฮะ เจ้าหน้าที่เขากลัวเมีย
ไม่
โอ้ยมีรากโบราณเป็นไม้โบราณเลยนะเนี่ยฮะ
ทำไมลูกฉันรักฉันเป็นพิเศษวะเนี่ย
ต้น เนี่ยเป็น มีปีกออกมางี้ด้วยเป็นแอ่งอย่างนี้เลยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป น้ำลูกแม่ลูกมาแล้ว เย็นเจี๊ยบเลยล่ะ โอ้โหน้ำเย็นมาก อ๋อ นี่น้ำเย็นมากเลย โอ้ย น้ำเย็นจนไม่อยากโดนหน้าเลย เหมือนน้ำออกมาจากตู้เย็นอ่ะ
นี่ก้าวหนูเลย แม่ปืนเมื่อกี้หนูรู้สึกว่าหนู หนูมันตัวพับเลยแม่ โอ้ยแดงเหรอ รับแล้วนะ
เราเดินมาได้เท่าไหร่
เราเดินมาได้กิโลครึ่ง
กิโลครึ่ง ฮะ กลับ
ดู
ไปกลับก็กลับ
มันไปดูในถ้ำใช่ไหม
ก็ทำนั้นนะดู
ถ้ำ
แค่นั้นพอ
ถ้ำนั้นก็สวยอยู่นะลูกบอก
<laughs> ไป
โอเคอินเทอร์เน็ตไม่ได้ไม่มีสัญญาณเขาจะ search ว่ามันจะสวยแค่ไหน โอ้ไปก็มาไม่ถึง
ใก ล้ใกล้ๆไว้วันหลังค่อยมาใหม่
แล้ววันหลังมาใหม่
วันหลังมาใหม่ป่ะเค้ก ไม่ โอ้คราวนี้เดินนำเลยใช่ไหม
โอ
พอจะก้ลับปุ๊บเดินนำเลย
สนุกเลยทันทีรู้สึกดีใจใจดีขึ้นมาเลยแหละ
<laughs> ตอนแรกก็ เดินไป ตอนนี้พอบอกว่ากลับ
นี่อะไรอ่ะ
พอบอกกลับเท่านั้นแหละ
น่าจะมีลิง กินไอ้ลูก
สนุกสนาน พอบอกกลับปุ๊บสนุกสนาน
กินเอียง
เอ้า
เนี่ยมันหล่นลงมากิน
มันทำร่วงมา
เออ
เพราะว่าไม่ใช่ลิงหรอกน่าจะเป็นแมงหวี่ เนี่ยมันทำร่วงมาโดนตรงนี้ระวังโดนหัวเราเนี่ย พ่อลืมเอาไอ้หมวก safety มาด้วย ให้ลูกใส่ เผื่ออะไรร่วงลงหัวไง
ผลไม้มันก็มาลอง เนี่ยเสกลูกอะไร แล้วก็ไม่ไปดู เหมือนใบเหมือนอ๋อนี่ไงที่เขาบอกชมพู่ป่าแล้วเนี่ยลูกมันอยู่ตรงนี้
เหรอ ไป
เอ๊ะแต่ก่อนนี้ทางมัน
เดี๋ยวมันทางมันนั่น
เดี๋ยวลง
มันจะพากันล้มโดนหิน ตอนนี้ mission เราไม่สำเร็จนะครับถ้ำธารลอดใหญ่ไปไม่ถึง เรากลับก่อน เพราะว่าสมาชิกเรา เริ่มอาการแย่แล้ว
ยังเหมือนอยู่เลย เอ๊ะอะไร ใจ
ตอน นี้
แม่ขึ้นด้วย
เรามาตอนประมาณเที่ยง ตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง เดินมาประมาณชั่วโมงครึ่งหรือประมาณชั่วโมงมั้ง ไม่แน่ใจ แล้วก็ เดินกลับครับ เพราะว่า ทางมันค่อนข้างเปลี่ยว
เอา
แล้วก็
แม่
น่ากลัวอยู่
กลัวมันจะมืดเร็ว
กลัวมันจะมืดเร็ว เดี๋ยวเดินกลับแล้วมันจะมืดเร็ว ก็เลยกลับก่อนเพราะว่าถ้านับเวลาที่เราเดินมากับเดินกลับก็น่าจะประมาณ3 โมง 3 โมงครึ่ง กลัวมันจะมืดถ้า 4-5 โมงเนี่ยมืดแน่ มันมืดไว นะครับก็ เดินกลับก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัย พอมืดแล้วมันก็จะมี สัตว์ ป่านะ มันก็ไม่อยากเจอ เอ๊ะใครเดินนำหน้าอะไรเนี่ย เดินริ้วริ้วเลยเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน พอเดินกลับนะเดินนำเลย ตอนขับไปนี่ <laughs> ให้พ่อนำ
น้ำไม่พอเกี่ยวพาราสีอยู่กับแม่ พอเขียวเลี้ยวรถกอดแกกอดแก
เกาะแกะเกาะแกะ
แต่พอบอกกลับเท่านั้นแหละโอ้โห
speed up วันนี้วันที่ 11 มกราคม ปี 2568 นะเป็นวันที่ พยากรณ์อากาศบอกว่ามันจะเป็นช่วงที่หนาวที่สุด นะ 11 12 13 14 เนี่ย คือในประเทศไทยเนี่ยจะหนาวมาก นะทุกพื้นที่เลย ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ ถ้ำธารลอด ที่จังหวัดกาญจนบุรี อากาศหนาวเย็น ตอนนี้ เตรียม เสื้อแจ็คเก็ตนะครับแล้วก็ มีทั้งถุงเท้ามีทั้ง ถุงนอนแล้วก็ ผ้าห่มอะไร ไว้ เรียบร้อยเลย หนาวจริงๆนะครับคืนนี้ น่าจะนอน อะไรนะสัมผัสบรรยากาศหนาวๆ ในป่าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ ถ้าคนที่อยู่แถว อะไรทางภาคอีสานภาคเหนือเนี่ย น่าจะหนาวกว่านี้ด้วยนะ ทั้งพวก ภูกระดึงอะไรพวกเนี้ย แต่ที่จังหวัดกาญก็หนาวใช้ได้เลยเหมือนกัน หนาวครับ เฮ้ยโทรศัพท์พ่ออยู่ไหนวะ